ถ้าเจ้าหน้าที่เนี่ยนะครับไปกลั่นแกล้งไม่มีข้อเท็จจริงอยู่เลยเนี่ยศาลก็อนุมัติหมายจับไม่ได้นะ
อืม
อืม
คือศาลอนุมัติหมายจับมันต้องมีข้อเท็จจริง
ค่ะ
นะครับที่ทางตำรวจได้ต้องไปขออนุมัติหมายหรือหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ดี เอส ไอ ต้องไปขออนุมัติหมายการขออนุมัติหมายหมายจับเนี่ยมันต้องมีเหตุมีหลักฐานประกอบ
ค่ะ
แล้วแน่แล้วที่สำคัญก็กรณีของคุณบุญยฤทธิ์เนี่ยศาลก็ไม่ให้ประกันตัวนะ
อืม
อืม
นะครับพนักงานสอบสวนก็คัดค้านตอนนี้ก็อยู่กันในเรือนจำพอเปิดตัวเลขเข้ามาเนี่ยนะครับเกี่ยวข้องเนี่ยนะครับกับวงเงินถึง สองหมื่น ล้านเนี่ย
อือหือ
ไอ้ที่ไปไปไปยึดทรัพย์เนี่ยนะครับไอ้เบน
น้อยมากนะ
เบนสมิธและคณะเนี่ยรวมกันสามคน
ค่ะ
ประมาณร่วมหมื่นล้านเอง
หมื่นล้านเท่านั้น
เออ
เฉพาะนะครับเหตุการณ์นี้ที่บอกว่ามีวงเงิน สองหมื่น ล้านเนี่ยนะครับที่ไปเกี่ยวข้องนะผมว่าเป็นตัวเลขที่น่าตกใจและยังไม่รู้อีกว่า
มีใคร
ในแต่ละคนที่ไปเกี่ยวข้องกับเรื่องแบบนี้
ค่ะ
จำนวนเงินมันมากว่าใครคิดนะครับผมเชื่อว่าคนในพรรคเดินเห็นหน้าคนนี้ใครจะรู้มันจะเกี่ยวอะ
อืมอืม